เดี๋ยวต่อด้วยยำไวๆกับยำหอยนางรมนะคะ ของใครเอ่ย
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีกับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ สวัสดีครับน้องกุ๊ก
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็แวะมาเก็บคลิปไปให้ FC ได้ชมกันนะครับสำหรับ FC ที่บอกให้มาถ่ายทุกวันเนี่ย ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็พยายามอยากจะมาถ่ายให้ชมนะครับ
ถ้าแม่ค้าขายทุกวันใช่ไหม
ใช่
เออแม่ค้าหยุดบ่อย
ช่วงนี้แม่ค้าจะขยันนะครับ เพราะว่า
ไป ไปไหนไม่ได้
เดินทางไปไหนก็เสี่ยงเนาะ
อ่า อันนี้กำลังทำยำไวๆนะคะ
แล้วก็ชี้แจงเรื่องปัญหาสุขภาพนิดนึงครับ พอดีผมป่วยติดเชื้อเขาเรียกว่า เหมือนกับว่าทานอาหารที่เราแพ้แล้วมันไปติดเชื้อทำให้เท้าบวมนะครับ ครึ่งเดือนแล้ว หมอบอกว่าดีที่ได้ยาฆ่าเชื้อมาถ้าไม่งั้นป่านนี้ได้ตัดนิ้วไปแล้วนะครับ ตอนนี้หมอประจำที่ผมหาเรื่องโรคภูมิแพ้อยู่เพิ่งเปิดคลินิกนะครับ โอเค เราก็มาชม
อันนี้เดี๋ยวตักไว้ก่อน
เมนูยำของร้านยำจี๊ดจ๊าดกันแบบยาวๆเต็มอิ่มนะครับ
ค่ะเสียบได้เลยค่ะ ระหว่างรอเครื่องไวๆสุก อันนี้เป็นหอยนางรมไซส์ใหญ่นะคะนี่จ้ะ
นี่นะครับ ไซส์ใหญ่จริงๆ
ตัวใหญ่จริง ๆ ค่ะ
เพราะที่ร้านเนี่ย จะไม่พยายามจะไม่เปลี่ยนน้ำนะครับเพื่อให้หอยนางรมเนี่ยคงความสดไว้
เดี๋ยวอันนี้ของลูกค้าใช่ไหมอ๋อร้อยหกสิบจ้า
แม่ค้าก็ได้
เป็นหอยนางรมกับหอยแครงนะลูกค้าเนาะ
วิธี มาจาก อ่า
ร้านที่เขาขายเนี่ยค่ะ คือเขาเขาบอก
ใช่ครับ ครับ เป็นเคล็ดลับเนาะถ้าเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
เหมือนกับหอยเขาจะเฉาน้ำเหมือนกับว่าจะไม่
มันไม่คุ้นชินน้ำมันนั้นเนาะ
ครับ เหมือนจะมันพองๆเนาะผมก็ใช้คำไม่ค่อยถูกเนาะนี่ครับ
อันนี้ยำไวๆค่ะหกสิบบาทนะคะ
ยำไวๆ อย่าลืมนะครับ อยากทานไวๆก็
สั่งยำไวๆ
สั่งยำไวๆเลย แล้วก็ ผู้ช่วยของเรากำลังนั่งแกะหอยอยู่นะ
ตอนนี้มีเวลาว่างแล้วพี่ ถ้ามีโต๊ะไม่มีเวลาว่าง
ถ้า
มาม่าแยกน้
ถ้าตั้งโต๊ะนี่ก็ยุ่งเลยเนาะ
หกสิบบาทจ้าลูกค้า มาม่าแยกน้ำนะคะ จ้าสักครู่นะคะ ทอนสี่ร้อยสี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไข่ปูครับ เมื่อวานนี้เห็นโพสต์ลูกค้าประจำสั่งคอหมูย่างไป 800 นะ
ค่ะ มีก่อนหน้านี้มีกะละมังละห้าร้อยคือเขาเหมาทุกอย่างเลยนะ คืออยากทานทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็เขาไม่ได้วางงบนะคะ
ครับ ก็
เขาบอกเท่าไหร่เท่านั้นเขาถือแบงค์พันมาใบหนึ่งแต่แต่ว่าทำได้ห้าร้อยค่ะอันนี้
ครับ เสียดายนะครับไม่ได้เห็นว่า 500 นี่เยอะขนาดไหนเนาะ แต่ได้ทุกอย่าง
แซลมอนอะไรได้หมดนะคะ
ที่
ได้ทุกอย่างจริง
นี่นะครับ
น่าเป็นราชการ
ไข่แมงดา ไข่ปู ไข่เรียวเซียวได้ทุกอย่างจริง แล้วก็เลยทุกอย่างที่เห็นเลยค่ะ อันนี้กำลังทำยำหอยนางรมนะคะ ใส่พริกเผา
เป็นเจ้าแรกเลยใช่ไหม ที่สั่งทุกอย่าง?
ค่ะค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีในเมนูด้วยแหละพี่ลูกค้าเลยไม่ค่อยกล้าสั่งมั้ง
ครับ
อันนี้ยำหอยนางรมค่ะแปดสิบบาทนะคะ อันนี้
ซึ่งมันก็ดีอย่างเนาะ ให้ลูกค้ามาเรียกเองว่าอยากทานอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีบาง บางคนเขาเห็นราคาเขาจะช็อกไงว่าทำไมแพงจังเนาะ
ค่ะ ลูกค้าจดแล้วเสียบได้เลยค่ะจ้าเสียบด้านบนได้เลยค่ะพี่นั่นเลยค่ะ
ช่วงนี้พายุเข้าด้วยนะครับ
คิว
ท้องฟ้าเลยแลดู
อ่าลูกค้าซื้ออย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมารับได้คิวมีตามนั้นเลยจ้ะตรงนี้ไม่มีคิวแล้วนะ
มืดมนนิดหนึ่ง
ครับผมไม่นั่งเลยครับวันนี้
อ๋อพี่เฮ้ยหนูจะตักหอมเจียวหนูหันไปคุยกับลูกค้า
ลืมเลย
จะตักแยกน้ำเฉยนะคะอาจมีเบอร์เบอร์บ้างค่ะ
คอหมูย่างอะเขาบอกว่าพ่อเขาอะวันนั้นเขาซื้อไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวานซืนแล้วพ่อก็นั่งกินกาแฟก็ได้ลองกินดูเขาบอกอร่อยเขาก็เลยโทรมา
อา
สั่งให้พ่อเขากินเลยวันเกิดแปด
สั่ง
อ๋อ
ร้อย
เขาบอกโทรมาห้ารอบลูกชายเล่นโทรศัพท์อยู่ ไม่ยอมรับโทรศัพท์
อ๋อ
แต่เขาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะพี่ แต่พ่อเขาเพิ่งเคยได้ทาน
ครับ
เอ่อลูกค้ายำไวๆกับยำหอยนางรมค่ะ ของพี่หนึ่งร้อยสี่สิบจ้า หอยนางรมแปดสิบนะคะไวๆหกสิบ
นี่นะ เมื่อสักครู่
ทอนหกสิบค่ะ ขอบคุณนะคะ
น้องกุ๊กบอกว่า "พี่นั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะ บิลหมดแล้ว" เผลอแป๊บเดียวครับ นี่
ไม่แล้ว
คือก่อนก่อนหน้าพี่มา
คือไปชุดใหญ่แล้ว
เป็นเป็นปึ้งเหมือนกันนะใช่ค่ะพี่
ครับ
แล้วพอพี่มาปุ๊บคือคิวมันหมดพอดีหมดพอดีแล้วก็เนี่ยหนูเลยบอกว่ารอนิดนึง
ครับ ครับ ซึ่งผมได้รอยังไม่ทันหายใจเลยครับ คือหายใจแล้วอะ แต่ยังหายใจไม่กี่ทีเลยปรากฏว่าบิลมาหนาบึ้ก
กินยายาไม่หายยาไม่ได้ค่าตัว
<laughs> ใช่ พักกินยาไปแล้วครับ
ต่อไปเป็นยำวุ้นเส้นนะคะ หมูสับหมูยอกุ้ง ตอนนี้ก็ใช้วิธีที่ลูกค้าบอกว่าจับเงินแล้วมาจับของอะไรเงี้ยหนูก็ใช้วิธีการล้างแอลกอฮอล์เอาอือฮะ
อ๋อ
คือเดินไปทอนแล้วก็เดินล้างแอลกอฮอล์เอาหนูว่ามันก็อาจช่วยได้นิดหน่อยอะเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าให้หนูถอดไปถอดมาอะไรอย่างเงี้ยหนูทำไม่ได้จริงๆค่ะ
มันไม่สะดวกเนาะ
มันกว่าจะใส่ได้คือห้านาทีได้อะค่ะพี่
ครับ
แต่บางคนก็โอนเอา
บางบางคนส่วนมากเขาโอนเอาแล้วค่ะ
นี่
ตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยจ่ายเงินสดเท่าไหร่ละ
ก็ดีเนาะ ลดการ
ค่ะ
ปนเปื้อนไปได้ ก็แม่ค้าก็พยายามจะอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ ถ้าโทรศัพท์ไม่โดนหลอย
อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะพี่
<laughs> ส่วนมากโทรศัพท์จะโดนลูกชายหลอยไปแล้ว
โดนยึด หนูอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะ ที่ที่แบบกดไลค์ให้ก็คือขอบคุณนั่นแหละค่ะพี่บางทีหนูไม่ค่อยมีเวลาพิมพ์นะพี่เนาะขอโทษด้วย
ครับ
ทุกวันนี้ต้องอาศัยเอารถออกมาพี่ไม่งั้นไม่อยู่ร้านกันแล้วแบบไปนู่น
ตอนนี้เอารถออกมาทุกวันเลย
ดีแล้วล่ะ
เพราะว่าจะให้ลูกอยู่ในรถไงพี่ไม่งั้นมันก็ไปทั่ว
ให้อยู่แต่วันไป หายไอ้คนโตอะชอบหายพี่
มันจะได้ลดความเสี่ยงได้ด้วยเนาะ เพราะ
ใช่เวลา
คนโต
เด็กเขาก็
ฝน
อะมันก็เก่งเดี๋ยวหายไปนู่น
ไม่รู้อะ
เนี่ย
หายไปนี่
แอบอยู่ในรถกันทั้งสองคนอีกคนนึงไปไหนไอ้คนโตอยู่ในรถ
นี่นะครับ คืออาณาจักรของร้านยำจี๊ดจ๊าด
วันนี้วันเกิดพี่เขา
อ๋อ คนโต
อยาก ค่ะ
เห็นโพสต์อยู่
อยากได้เซิร์ฟสเก็ตค่ะ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นค่ะ ใส่หมูสับหมูยอแล้วก็กุ้งค่ะหกสิบบาทเหมือนกันนะคะ เมนูตามสั่งอากูเขาให้มาห้าร้อยแล้วก็เดี๋ยวมีร้านกุ้งที่หนูชอบซื้อเนี่ยเขาชอบให้เงินค่ะเดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวเขาจะให้อีก
อ๋อ อืม
แล้วก็เนี่ย ตามบ้านเลยค่ะ เดินเดินตามบ้านเลย
ครับ
รุ่นใครรุ่นมัน เอ้ยบ้านใครบ้านมันเดี๋ยววันเกิดคนนี้ก็มา
ญาติเยอะเดินตามบ้านเลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหลานมา
เดี๋ยวได้เซิร์ฟสเก็ตหนึ่งหนึ่งงานที่เขาเล่นกันตอนเนี้ยที่วัยรุ่นชอบเล่นกันอะไอ้ที่ไถๆนะพี่
สเกตบอร์ดใช่ไหม?
ตอนแรก ใช่ประมาณใช่ใช่ค่ะ
นี่เป็นเซิร์ฟพี่ มัน
อ๋อเขาเรียก
ถ้าเซิร์ฟส
จะโยก
เซิร์ฟเหรอ?
เก็ตมันจะมันจะดีกว่า
อ๋อ
จะโยก
มันแพงกว่าด้วย
ครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ตามข่าว
หนูก็ไม่รู้จักอะหนูรู้จักจากลูกหนูนี่แหละพี่
เฟซบุ๊กผมดีมากเลย บางที วันต่อวันไม่เห็นโพสต์ใครนะ ต้องเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งจะเด้งขึ้นมาเออ
เพิ่งจะเห็นใช่ไหมเป็นหนูก็เป็นเหมือนกันนะ
มันโดนปิดกั้นนะพี่
ผมยังงงเลยอะ นึกว่าโพสต์วันนี้ พอไปดูอีกที 3 วันที่แล้ว
อันนี้เป็นยำหอยแครงนะคะ
นี่ครับ
จ้าอย่างนี้จะแปดสิบบาทค่ะ วันนี้ตัวมันเล็กหน่อยแต่ว่ามันอ้วน
ครับ แล้วก็จ่ายกันแบบสด ๆ เลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
นี่พ่อค้านั่งแกะ ตัวที่พ่อค้าพ่อค้าแกะเนี่ยตัวใหญ่หน่อยค่ะ
ก็คือที่ต้องแกะเนี่ย เพราะว่า ลูกค้าของทางร้านเนี่ยชอบแบบนี้ครับ เขาบอกว่าทานง่าย แต่ก็อย่างที่รู้กันนะเนาะ ถ้าสาย Hardcore เขาจะไม่ ไม่ถูกใจ เพราะเขาชอบมีเปลือก แต่น้อยกว่านะครับ ต้องบอกไว้เลยว่า
ยำวุ้นเส้นกับยำหอยแครงค่ะลูกค้า
น้ำยำมันจืดลงพี่
ของพี่หนึ่งร้อยสี่สิบจ้า หอยแครงแปดสิบแล้วก็วุ้นเส้นหกสิบนะคะพี่
แม่ค้าก็จะบอกว่า แกะแล้วมันจะได้เยอะกว่า
แต่รสชาติผมว่ามันจืดลงพี่เพราะมันมีพริกพวกนี้
ครับ
เข้าไปช่วย
หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ สองร้อยสามสี่ห้าค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ จะได้ใกล้หน่อยก็ได้ เดินไปเดินมา
แม่ค้าก็อาศัยเอาแอลกอฮอล์ แล้วแอลกอฮอล์มันมีผลกับ
ไม่อันนี้มันมันไอ้นี่เร็วอะ
ถุงมือไหมพี่?
เขาเรียกว่าอะไร มันระเหยเร็วมากมันมันไม่ค่อยผสมอะไร
อ๋อ
มันคือมันแอลกอฮอล์ มันก็ถ้าแอลกอฮอล์ล้วนๆมันก็จะระเหยเร็วไงคะพี่
อ๋อ ครับ
เหมือนเราเปิดฝาทิ้งไว้แป๊บเดียวมันก็ก็ไอ้นี่แล้วอะ
ครับ
เนี่ยแห้งนะพี่
ก็คือมันจะเป็นแอลกอฮอล์คนละอย่างกัน
แห้งนะพี่เนี่ย
ครับ ก็เดี๋ยว FC ที่ไม่เข้าใจเขาจะบอกว่า ทำไมเอาแอลกอฮอล์มาล้างมืออีกเนาะ
เออถ้ามันเหนียวเหนียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่ไม่ล้างหรอกพี่แต่หนูลองแล้ว
นี่ครับ
ต่อไปเป็นยำไวๆเหมือนเดิมนะคะ ไวๆไวๆแล้วก็ยำสองไข่
เพราะว่า ทาง แฟนของน้องปุ๊กเขาก็ทำมูลนิธิอยู่เนาะ เขาก็พอมีความรู้อยู่ครับเรื่องพวกนี้นะ อันนี้ก็บอก FC ให้เข้าใจกันเนาะ
หนูว่ามันมันดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลยเนาะ
ช่วงโควิดหมด
ครับ
ช่วงโควิดหมด
หรือว่าถ้าใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะคะว่าเออ
ซื้อแอลกอฮอล์ตุนไว้เยอะ
ครับ
มันดีหรือไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยบอกได้ค่ะ หนูจะแก้ไข
ครับ แม่ค้ารับฟังได้หมด แต่อย่าคอมเมนต์แรงมากนะครับ เดี๋ยวแม่ค้าตะเตือนใจ
เดี๋ยวร้องไห้นะ
นี่นะครับ เพิ่งแกะมาสด ๆ ร้อน ๆ เลย แดง ๆ เลย บางวันที่สีมันเข้ม ก็คือแกะไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันเนาะ กว่าจะออกร้านมานะครับสีมันก็อาจจะเปลี่ยน
ใช่ค่ะ บางทีลวกสุกเกินไป ลวกสุกเกินไปก็มีผลใช่ค่ะ
อ๋อ
สีมันจะเป็นสีเลือดหมูเข้มๆใช่
มันก็จะคล้ำนิดหนึ่งอา เหมือนน้ำตกเลยนะ
แต่อย่างแต่ถ้าหอยที่มันแช่ค้างคืนไว้อย่างหนูแกะวันนี้แล้วใช้พรุ่งนี้ มันก็จะมันก็จะค้ำเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือมันยังดีอยู่อะค่ะพี่
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้ามันไม่ดีคือมันมันจะมีกลิ่น
อัน ครับ อันนี้ก็คือ อธิบายให้บางท่านที่ไม่เข้าใจเนาะ
พี่ไม่ต้องกลัวหนูเป็นคนชอบเขาเรียกว่าอะไรอะพิสูจน์พี่หนูดมอันไหนก่อนที่มันจะเสียหรือว่ามันมันกลิ่นมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูชอบแบบว่าทดลอง
อ๋อ ครับ ก็คือมั่นใจได้เลย
ค่ะ
อันนี้
อย่างนี้หกสิบบาทนะคะ
ยำมาม่าเนาะ
อันนี้ยังไวๆค่ะพี่จ้าหกสิบบาท
อ๋อยำไว ๆ นะครับ
ต่อไปเป็นยำสองไข่นะคะ เป็นไข่ปลาเรียวเซียวกับไข่ปูค่ะ อ่าไปดูดิ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าโทรเนี่ยมันชอบตัดสายทิ้ง ได้ค่ะลูกค้าเสียบได้เลย
ยังไงก็ขอให้
ไข่ปูน่ากิน
สถานการณ์กลับมาปกติเร็วที่สุดเนาะ
ค่ะ สองไข่
สถานการณ์แบบนี้พ่อค้าแม่ขายก็ลำบากนะครับ ถ้าฐานลูกค้าไม่แน่นจริง ๆ เนาะ
อันนี้เป็นสองไข่นะคะ
ยำ 2 ไข่นะครับ
ร้อยยี่สิบนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ
120 บาท
คือถ้าสมมติแบบมานั่งได้เหมือนเดิม คือยอดขายหนูจะเยอะขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยคือเรายำไม่ได้หยุดก็จริงแต่ว่า
รู้เลยเนาะ
อืมมันสู้มีลูกค้าหลังร้านไม่ได้
วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นครับ
หายยอดขายหายไปประมาณสามสี่พันได้แล้วมั้งเนี่ยพี่
สวัสดีครับหรือยังครับ วันนี้วัยรุ่น
สวัสดีครับยัง
วันนี้วัยรุ่นใส่ชุดกู้ภัยด้วยนะ
จับงูพี่
ไม่สนใจ
ไปจับงูไปจับงูเอา
วันนี้เข้าอารมณ์ Indie มากเลย
ใครพูดเหมือนเหมือนไม่ได้ยินอะทำเหมือนไม่ได้ยินเลยอะลูกค้ายำไข่ปลาใส่ไข่ปูแล้วก็ยำไวๆจ้าลูกค้าร้อยยี่สิบสองไข่มันร้อยยี่แล้วก็ยำไวๆหกสิบนะคะ พี่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะตอนพี่ยี่สิบบาทจ้า ขอบคุณมากนะคะพี่ หนูจะบอกว่ายอดขายหายไปประมาณห้าพันสี่ห้าพันได้
โอ้
บางทีก็ไม่ถึงค่ะสี่พันสามพันแล้วแต่แต่ว่าหายค่ะ
ครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าบาง บาง บางลูกค้าบางคนเขาชอบกินที่ร้านเนาะ
ใช่ค่ะพี่แบบสั่งเบิ้ลได้บางทีหอยแครงสามจานอย่างเงี้ยสองจานอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าหน้าร้านเขาก็จะสั่งแบบคนละถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างละถุงลูกค้าต่อไปเป็นยำรวมมิตรใส่มาม่านะคะ ของใครคะพี่ยำรวมมิตรใส่มาม่าของพี่นะ
วันนี้ก็จะถ่ายให้ชมสักประมาณ 20 นาทีนะครับ เพราะว่า ชักจะเริ่มมาอีกแล้ว
แอดไม่ไหวแล้ว
อาการปวด
แอดไม่ไหวแล้ว
ที่หายไปไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันก็คือ เท้าเจ็บนะครับ เดินไม่ได้เลย แต่ทีนี้จะนั่งจะนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ครับ มันต้องกินต้องใช้เนาะ
รายจ่ายเพิ่มนึง
รายจ่ายมันไม่ได้หยุดเหมือนกับที่เราหยุดนะครับ แต่อยู่บ้านผมก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ผมก็หา จับโน่นจับนี่ขายเรื่อยเปื่อยนะครับ
อาจารย์ไม่รับเปล่าแกน
เพราะว่าช่วงนี้
หนูไม่กล้าทำนะพี่
อะไหล่
คือหนูเนี่ยหนูที่หนูบอกว่าหนูจะลงขายเครื่องหวานเย็นตั้งนานแล้วหนูยังไม่ได้ลงสักทีเลย
ครับ
ซื้อมา
ครับผม
คือช่วงนี้อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์เขาราคาผันผวนนะครับ ก็เลย จับมาขายไปก็พอได้ พอได้ซื้อกับข้าวอยู่เนาะ
เดี๋ยวบินต่อไปเป็นของน้องตูนนะคะยำมะม่วงกุ้งสดกับยำวุ้นเส้นใส่หมูยอนะคะลูกค้า
วันนี้ยำมาม่าออกดีเนาะ
มาม่าค่ะมาม่าไวๆออกดีมาก
นี่นะครับ
มาม่ารวมมิตรค่ะอันนี้หกสิบบาทเหมือนกันค่ะ
นี่ ครับ มาแล้วจ้า ไปกับปอ
อะไรคะหกสิบบาทจ้ะพี่ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นยำมะม่วงกุ้งสด
แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ชมคลิปอยู่ ถ้าเคยมาทานแต่ที่ร้านไม่เคยสั่งไปทานที่บ้านเนี่ย
มะม่วงกุ้งสดค่ะ
แนะนำให้ลองสั่งไปดูนะครับ
มาลองนะ
มันไม่ชืดนะ เรียกได้ว่า รสชาติน่าจะใกล้เคียงที่ร้านนะครับ ว่าเท่าที่ผมทานมาช่วงที่ยังไม่แพ้หนักเท่าไรเนี่ย รสชาติก็โอเคอยู่เหมือนเดิมครับ
สั่งแยกน้ำได้นะคะ
ถ้ากลัวชืดจริง ๆ ก็สั่งแยกน้ำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ลงแก๊ปแต่ว่าบางทีลูกค้าเขาจ้างเหมือนจ้าง จ้างวินมาซื้ออะไรเงี้ยแต่เป็นของแก๊ปเนี่ยค่ะบางทีตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันบอกพี่หนูไม่ได้ลงนะเขาบอกว่าลูกค้าจ้างมาจ้างมาซื้อเขาก็มาซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นหมูยอค่ะ ใส่ใส่ปูอัดไปด้วยนะคะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอถ้วยสองใบช้อนสองคัน
ได้ค่ะ
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยสามารถเพิ่มลดได้ตลอดนะครับ อย่างสั่งไว้ 3 อย่าง อยากจะเพิ่มอีกอย่าง แม่ค้าก็จะทำให้นะครับ เพราะว่า
ยำลงเป็นมาม่าเสร็จ
ถ้าอยู่ในช่วงคิวเนี่ยได้เลยเนาะ
ค่ะขอบคุณอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตั้มพี่เขาเอาบินผิดไปเปล่าเนี่ยใช่แน่เลยเขาเอาผิดไปอ่ะพี่เดี๋ยวกำลังจะทำให้นะคะรวมมิตรใส่เส้นมาม่าใช่ไหมของพี่ ใช่คะ พี่เอาบินมาสลับกันเมื่อกี้หนูทำให้พี่แล้วแหละเนี่ยแสดงว่าพี่เขาเอาหกสิบบาทจ้ะพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูทำให้
เมนูเดียวกัน
อ่าใช่ค่ะเหมือนกัน
อ๋อ นึกว่าถ้าคนละเมนูกลับไปถึงบ้าน อ้าว
โดนบ่นแน่เลย
นี่นะครับ
มาลูกค้านั่งรอแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้เลยนะ
คอหมูย่างนี่ตั้มเป็นคนหมักใช่ไหม
ใช่พี่
นี่ครับ เจ้าของสูตรตัวจริง
อืมใช่ใช่เต็มปาก
ปลื้มมากเลยเนาะ
แต่จริงๆสอนสอนไปครั้งเดียวค่ะนอกนั้นก็ทำเอง
คือ FC สั่ง 800อะคิดดูแล้วกันครับ
แต่เขาเป็นลูกค้ากินอยู่ประจำอยู่แล้วพี่
ลูกค้า
ครับ
เขาบอกนะพ่อครับ ลองกินลูก
พี่คะเท่าไหร่
ของลูกค้าน้อง
น้องตูนค่ะ
จ้าร้อยสี่สิบบาทจ้ะลูกค้ามะม่วงกุ้งนี่มันแปดสิบบาทนะคะ
ได้ หนูโอนไปร้อยห้าสิบนะ
ได้
ได้ค่ะได้
ช่วยค่ะนี่ไป
วันนี้ธรรมดาลูกค้าเขาจะกินในร้าน ไม่ได้กินเลย
อ๋อ ชมหน้าครับ แชบ อาจจะเห็นไม่เต็มหน้าเพราะว่าติดแมสนะครับ
เดี๋ยวทอนให้สิบบาท
ไม่เป็นไรพี่โอนไปเลยค่ะช่วยค่ะนี่ไปพี่ไป
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอามาแค่ค่ายำเขาโอนใช่ไหมเมื่อกี้เขาโอนให้พี่ใช่ไหมอะไรนะ อ๋อเขามีเลขบัญชี หนูก็ว่าเขาโอนตอนไหน
ถ้าไม่ได้พกตังมา สามารถโอนได้นะครับ
โอนจ่ายได้
ถ้าโอนสะดวกหน่อย
แล้วปกติ
ปลอดภัยด้วย
เขียนชื่อพี่มิว
ครับ ตอนนี้ใช้
ไม่รู้จะเขียนชื่อใคร
ใช้เงินในอากาศดีกว่าครับ
เขาเรียกดิวอะไรวะ
จะได้ลดความเสี่ยงเนาะ
เอ่มต้องจับน้องหมิวค่ะ ชื่อมิว ลูกค้านั่งรอสักครู่จ้า
ถ้าท่านใดเข้ามาชมแล้วบอก
ได้ค่ะ
FC พูดมากรำคาญก็ขออภัยนะครับ แอด พอได้ถ่ายคลิปแล้วก็อาจจะไหลตามน้ำไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดไม่พูดเลย
มันจะเงียบเงียบไปเนาะ
มันอึดอัดนะครับ เออ
มันจะแบบ
มันจะสร้างบรรยากาศที่อึดอัด
ใช่ค่ะ
ทั้งแม่ค้าทั้งคนถ่ายอะครับ
ฝั่งโอนร้อยสี่สิบ
อ้าว เมนูยำออกดีมากครับวันนี้
มาม่าอีกแล้วค่ะ
เมนูเส้นครับ โทษที
ค่ะ ราคาเดิมหกสิบบาทจ้า
ก็ฝากกันไว้นะครับ กับร้านยำจี๊ดจ๊าดช่วงนี้ ขายทุกวันนะครับ ถ้าจะหยุดวันไหนแม่ค้าจะโพสต์ภายในเพจเนาะไปติดตามเพจกันไว้ได้
ในเพจในเฟซ แล้วก็ในไลน์กลุ่มค่ะ
ครับ ซึ่ง
ทุกช่องทาง
ชื่อเพจก็
ยำจี๊ดจ๊าดมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ นี่นะครับ ชื่ออาจจะยาวหน่อยแต่อร่อยแน่ เราจะเน้นย้ำคำว่ามะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นเป็นพิเศษ
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ ค่ะ ไม่มีอันไหนเติมแต่งเลยค่ะ
ครับ คือไม่มีจะมาปนมะนาวเทียมเนาะ
ใช่
ไม่มีค่ะ
แท้สุด ๆ ครับ
ยำมาม่าค่ะใช่ป่ะของของตัวเองจ้ะขอบคุณค่ะ
ก็โอเคนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ